สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับอาวันนี้นะครับ เราจะมาบอกนะครับเกี่ยวกับวิธีคำนวณนะครับ ยอดการเดิมพันนะครับ หรือว่ายอด Turnover นะครับที่นักพนันออนไลน์นะครับ มือใหม่นะครับ ที่คุณควรจะต้องศึกษานะครับ หรือว่าต้องรู้ไว้นะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับครับผมเรามาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับยอดการเดิมพันนะครับ หรือว่ายอด turnover นั่นเองครับ คือยอด turnover นี่มันคืออะไร ยอด turnover จะเกิดต่อเมื่อเราเข้าไปสมัครเว็บการพนันนะครับ แล้วเติมเงินเข้าไป สมมุติว่าเราเติมเงินไป ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วเขาจะมีโบนัสเพื่อล่อตาล่อใจเรานะครับ หนึ่งพัน บาทประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วเราต้องทำยอด turnover เนี้ยเพื่อครบจำนวนครั้งที่เขากำหนดไว้นะครับ สมมุติว่าคูณหกสิบ คูณหกสิบเท่าประมาณนั้นคูณหกสิบนะครับ คุณเอา คุณต้องทำจำนวนครั้งนะฮะจำนวนให้ให้ครบที่เขากำหนดไว้นะฮะเราถึงจะถอนเงินได้นะครับ จากที่เราเล่นนะฮะไม่ใช่ว่าเราเล่นจนครบอ่าเราเล่นได้ปุ๊บเราจะถอนได้เลยไม่ใช่นะครับ เราต้องทำข้อกำหนดเขาให้ครบก่อนอันนี้ก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปรับโบนัสนะครับ ถ้ารับคุณต้องทำยอด turn แน่นอนครับ แล้วก็ ยอด turn นี้จำเป็นจะต้องทำไหมเมื่อรับโบนัสจำเป็นแน่นอนครับจำเป็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับ ว่าคนที่เข้าไปเล่นทำไมถึงหลงกลในการรับโบนัสนะครับ ก็คือว่าเงินที่ได้มาฟรีอ่ะใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณไม่ได้ศึกษาหรือว่าอ่านว่าการทำยอด turn หรือว่าการทำ turn เนี่ยมันจะต้องทำกี่ครั้งหรือว่ากี่เท่าอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงยอดคำนวณนะครับยอดคำนวณคำนวณหรือว่ายอด turnover ที่ต้องคำนวณนะครับ ก็คือว่าสมมุติคุณฝากเงินไปห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งพัน บาท อันดับแรกครับ คุณเอายอดโบนัสนะครับ คูณหกสิบเท่านะที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ เอายอดโบนัสคูณหกสิบเท่านะครับ หนึ่งพัน นะครับ คูณหกสิบเท่ากับ หกหมื่น บาทนะครับ หนึ่งพัน คูณหกสิบเท่ากับ หกหมื่น บาทนะครับ คุณต้องทำยอด turn นะครับ ทั้งหมดนะครับ เล่นได้เล่นเสียประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะถอนเงินนะครับคุณต้องรวมกับยอดเงินฝากคุณด้วย อีกห้าร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทคูณด้วยหกสิบมันจะได้ทั้งหมด เก้าหมื่น บาทคุณก็ต้องทำยอด turn ทั้งหมด เก้าหมื่น บาท คุณจะเล่นตาละเท่าไหร่ครับก็คุณจะได้เงินทำยอด turn รวมกัน เก้าหมื่น บาทก็คุณจะได้ถอนเงินสดนะคุณคิดดีๆนะครับ ในการที่คุณจะ รับโบนัสนะฮะ คิดดีๆไต่ตองดีๆศึกษาดีๆก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับก็คลิปนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับยอด turnover ก็พวกคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่เล่นเล่นอยู่แล้วนะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยศึกษาเลยครับขอแนะนำนะครับว่าอย่ารับนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นบทสรุปแต่อย่างใดนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนัน แต่อย่างใดนะครับทางเดินของคุณคุณต้องเลือกเองนะครับทุกอย่าง คุณต้องกำหนดชีวิตตัวคุณเองนะครับไม่มีใครชี้นำคุณได้ หรือว่าให้คำปรึกษาคุณได้ตลอดเวลานะครับ เราต้องเดินอย่างมีสติปัญญานะครับ ก็คลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง Jooninfinity Channel ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ